ในวันนี้พวกเราชิกกี้เอ็นเจจะต้องมาเอาชีวิตรอดจากภัยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด หรือว่าสึนามิ พวกเราจะสามารถเอาชีวิตรอดไปจากภัยธรรมชาติพวกนี้ได้หรือไม่ไปรับชมกันเลยครับ Let's go เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพวกเรา เอ็น เจชิกกี้และในวันนี้พวกเรามาอยู่ใน
ชิคกี้ยูฮ
map ที่มีชื่อว่าเฮ้ยเอ้ยนายเป็นใครเนี่ยทำไมอยู่ดีเดินมาชนกันล่ะเนี่ย
ู โอ้ยเอ้ยตัวใหญ่ชะมัดเลยอ่ะ
เฮ้ยคิดว่าตัวใหญ่แล้วแน่เหรอพ่อหนุ่มฮะเอาไงเอาไง
เฮ้ยใจเย็นๆชิคกี้อย่าทำแบบนั้นเลยอ่ะ
เอ้ยเฮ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 ้ยต่อยได้ไหมอะต่อยเลยได้ไหมอะเฮ้ยหน่อยแน่บังอาจเดินผ่านหน้ากล้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นๆสิดูนู่นสิสึนามิมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่างที่เห็นเลยครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Natural Disaster
ใช่แล้ว
นั่นก็คือภัยพิบัติธรรมชาตินั่นเองนะครับอย่างที่เห็นเลยตอนนี้สึนามิกำลังถล่มเกาะ
อืม ว้าวโอ้โหยเฮ้ยจะรอดยังไงเนี่ยถ้าขึ้นไปไม่ถึงข้างบนก็ตายนะสิ
เฮ้ยและในรอบต่อไปเราจะต้องไปเจอกับภัยธรรมชาติพวกนี้นะ เอ็น เจ
เฮ้ยเข้าใจแล้วฉันต้องหาวิธีรับมือกับภัยธรรมชาติแล้วล่ะ
เฮ้ยเธอมีวิธีรับมือกับภัยธรรมชาติยังไงบ้างอ่ะไหนบอกหน่อยสิ
เออถ้าเป็นสึนามิก็ต้องขึ้นที่สูงถ้าเป็นลาวาก็ต้องมุดใต้ดิน
เฮ้อย่างนั้นเหรอ แต่ว่าถ้าไปอยู่ใต้ดินแล้วลาวามามันก็จะร้อนนะ
อืม ฉันไม่รู้ไม่ต้องถามฉันได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนว่าการเอาชีวิตรอดจากภัยธรรมชาติของพวกเราเนี่ย skill จะต่ำมากเลยนะ
เออแหมมันก็ไม่ได้ต่ำขนาดนั้นสักหน่อยนายก็พูดโอเวอร์ไปหน่อยนะ
แบบนี้เราจะรอดไหมเนี่ยโอ้ดูเหมือนว่ากำลังจะเริ่มตามใหม่แล้วนะ เอ็น เจ
อืม
เฮ้ยดูสึนามิเมื่อกี้นี้สิทำพื้นพังไปหมดเลยอะ
เฮ้ยน่ากลัว
อ๋อจากที่ฉันสังเกตดูแล้วนะเหมือนว่าชั้นล่างจะพังแต่ชั้นบนยังรอดอยู่แสดงว่าบางภัยธรรมชาติอะเราจะต้องหนีขึ้นข้างบนแหละ
ใช่แล้ว
อืมเอาละเอาละฉันพร้อมแล้ว
ฉันก็พร้อมแล้วมาลุยกันเลยดูสิว่าต่อไปจะเป็นอะไร
เฮ้ยแต่คนพวกนี้แต่งตัวแปลกกันชะมัดเลยอะ
เออก็นั่นสินะแต่ละคนเนี่ยแปลกชะมัดเลยอ่ะ
ไอ้
เออ
เฮ้ยอยู่ดีก็โดดลงไปเฉยเลย
เฮ้ยเฮ้ยโผล่มาแล้วฉันไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างอะชิคกี้นายอยู่ไหนอะ
เฮ้ยฉันยังอยู่ข้างหน้าอยู่เลย เอ็น เจ เธออยู่ที่ไหนน่ะ
ฉันอยู่นี่
อ๋อโอเคฉันเจอเธอแล้วอ่าฉันคิดว่าก่อนอื่นเราจะต้องขึ้นที่สูงนะเฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ยชิคกี้ ฟ้ามันแปลกๆนะเฮ้ยเข้าข้างในก่อนไหมเนี่ย
นั่นสินะรีบเข้าข้างในกันก่อนดีกว่า
ฉันว่าอาจจะเป็นพายุก็ได้นะ
หน่อยฟ้ามืดครึ้มขนาดนี้น่าจะเป็นพายุแล้วแหละ เอ็น เจ
เฮ้ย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 มาแล้วชิคกี้เร็วว้ายตกใจโอ้โหอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันกำลังขึ้นอยู่ฉันโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่มันตัวอะไรเนี่ย เอ็น เจ
โอ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ฉันว่าตัวเนี่ยน่ากลัวกว่าภัยธรรมชาติอีกนะเฮ้ยมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
<laughs> ก็น่าจะส
เฮ้ยิเฮ้ยนี่ฉันอยู่ข้างในกับอะไรพวกนี้เนี่ย
อื มเอาล่ะตอนนี้ฉันได้ขึ้นมาสู่ข้างบนแล้วฝนตกโอ้ยเข้าข้าง
โอ้
ในก่อน
Acid Rain เอ็นเจ ฝนกรดฝนกรดเราต้องหลบเข้าข้างใน
ฝนกรดเฮ้ยดีนะฉันอยู่ข้างในพอดีเลยอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้พวกเราอยู่ข้างในน่าจะโอเคนะโอ้โอ้ไม่โอเค เอ็น เจเออ
โอ้ยชิคกี้
โอ้ยฉันตกลงมาตายนะ
อ้าวตายแล้วเหรอ
ฉันตายแล้วโอ้ยเอ็นเจเอาชีวิตรอดให้ได้นะ
แล้วมีฉันเหลืออยู่คนเดียวเนี่ยนะ
ดูเหมือนว่าคนอื่นๆเขาจะหลบอยู่ด้านในเหมือนกันนะเอ็นเจ
เฮ้ย เฮ้ยฉันก็หลบอยู่ข้างในเหมือนกันแต่ไม่คิดเลยว่านายจะซื่อบื้อตายไปก่อนแบบนี้เนี่ย
โอ้ยอยู่ดีๆพื้นมันก็พังลงไปนะสิ
เอ้ยแล้วทำยังไงล่ะเนี่ย
โอ้ยระวังนะเอ็นเจดูเหมือนว่าพื้นด้านในยังมีพังเรื่อยๆอยู่นะ
อืมเหมือนฉันจะไม่มีทางเลือกแล้วล่ะเหมือนจะไปไหนไม่ได้แล้วอะชิกกี้
<laughs> เอ็นเจเธอต้องรอดให้ได้นะ
เออฉันก็จะพยายามนะชิกกี้นะ
ดูแล้วเหมือนเหลือไม่กี่คนนึงไงเอ็นเจเธอเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิต
โอ้เย่เฮ้ยคนนั้นไปแล้วอ่ะ โอ้เอ้าว่ายังรอดอยู่แฮะว่าแต่เจ้าหมอนั่นถืออะไรอ่ะโอ้ยเฮ้ยทำไมได้ยินเหมือนเสียงกดอยู่ใกล้ๆเฮ้ยหลังคาไปซะแล้วไม่รอดแง่มแง่มดูยังไงก็ไม่น่ารอดละฉัน
พื้นที่ที่เธอยืนอยู่มันแข็งแรงไหมล่ะเอ็นเจ
ฉันไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะอยู่ได้อีกไม่นานนะสิ
ไหว
เฮ้ยเฮ้ยมีคนพยายามจะขึ้นมาด้วยอ่ะ
เอาเป็นว่ายืนนิ่งๆไว้แล้วกันฉันว่าที่เธอยืนอยู่อาจจะแข็งแรงก็ได้นะ
เป็นไปได้แฮะจะให้
โอ้เอ็นเจเธอรอดแล้ว
รอดอะไรกระจายเป็นผงเลยเนี่ย
เหมือนว่าเธอจะรอดในวินาทีสุดท้ายพอดีนะเธออยู่ใน Survivor List น่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองแจ๋วเลยนี่นา
แล้วก็เป็นคนที่รอดเลือดเหลือเยอะที่สุดด้วยเมื่อกี้เนี่ย
เหรอจริงเหรอ
แจ๋วเลยอะเอ็นเจเธอทำได้ไงอะ
เขาเรียกว่าดวงดีอะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะเอ็นเจ
ปิ้วเลย
ไหนบอกว่าดวงดีไงเล่า
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรทำไมโดนชนน่ะ
เอาแหละดูเหมือนว่า map ต่อไปจะเป็น Lunch Land นะอะไรอะ
ลันช์แลนด์อย่างนั้นเหรอ
นี่มัน Lunch Land ตรงไหนแล้วเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย อะไรกันล่ะเนี่ย
เอ๋อะไรอะ Space X อย่างนั้นเหรอ
โอ้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะแต่เหมือนจะต้องหาที่มั่นคงแล้วเนี่ย
แล้วมันแล้วตรงไหนมันถึงจะมั่นคงอะเอ็นเจ
เอออันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
จรวดจะถูกปล่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ฉันว่าตรงนี้ไม่มั่นคงแล้วหนึ่งอะเอ็นเจ
โอ้ยไม่มั่นคงสุดๆไปเลยล่ะ
เอ้ยฉันว่าหาที่ขึ้นที่สูงดีไหมอะ
เออก็นั่นนะสินะ
นั่นคนอื่นก็ปีนขึ้นไปบนภูเขาอะ
งั้นฉันก็ไปด้วยยู
ฉันไปด้วยเอ็นเจจึบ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 จากการที่เธอรอดในรอบที่แล้วฉันคิดว่าฉันตามเธอดีกว่า
จะ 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 เออเฮ้ยไม่ได้ จะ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 
โอ้โหโอ้
โอ้
มาแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวแม่เลือกได้ถูกจริงๆเลย
โอ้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  โอ้ my god ก็บอกให้หลบ snow นะเอ็นเจ
แล้วเราจะมาอยู่ตรงสโนเนี่ยนะ
โอ้ my god โอ้เออมันจะมาฝั่งนี้แล้วมันจะมาฝั่งนี้แล้วถอยถอยมาเอ็นเจถอยมาเอ็นเจ
เฮ้ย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 ตายแน่ตายแน่อ้า
เฮ้ยเอ็นเจโอ้ my god
โอ้ยเฮ้ย โอ้อะไรหล่นข้ามหัวฉันไปเมื่อกี้อ่ะ
ฉันเข้าใจแล้วมันคือหิมะถล่มยังไงล่ะ
อย่างนี้นี่เอ
อ๋อแต่ถ้าเราอยู่ข้างบนนี้มันก็จะไม่ถล่มใส่เรา
ง เออหรือไปอยู่บนตึกนั้นก็รอดเหมือนกันสินะ
แจ๋วเลย น่าจะใช่นะต้องดูความเสียหายซะก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันจะไม่รอดก็ตอนที่ snow spawn ใส่หัวเราเนี่ยแหละ
ก็นั่นนะสิแต่ดูแล้วนี่เหมือนก้อนเต้าหู้เหมือนกันนะเนี่ย
อ่านั่นสินะ
เงยหิวซะแล้วสิโอ้ยดูสิพวกเรานี่โชคดีชะมัดเลยอ่ะ
นั่นสิตราบใดที่เราขึ้นที่สูงก็น่าจะรอดนะ
เงยคิดว่าอย่างนั้นนะ
วู้ฮู้วู้ฮู
เฮ้ย้ชิกกี้นายกระโดดเล่นอย่างนั้นเดี๋ยวก็ล่วงหรอก
เอ็นเจมาดูนี่สิคนนี้แต่งชุดเป็นสไปเดอร์แมนแหละ
โอ้แจ๋วเลย
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
โอ้ยเจ้าหมอนั่นลงไปแล้วอ่ะ
โอ้โอ้ยห้าวจังเลย
โอ้เจ้าหมอนั่นเจ๋งชะมัดเลยอ่ะ
โอ้ยเป็นสไปเดอร์แมน
ฉันก็อยากเป็นเหมือนกันแต่ไม่มีเหมือนนะสิ
อืมโอ้ว้าว เอ็นเจพวกเรารอดละ
แถมพวกเรายังเลือดเต็มปีบเลยด้วย
วู้ฮู้
แจ๋วสุดๆไปเลย
ไอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลยเธอนี่เจ๋งแจ๋วเหมือนกันนะเนี่ยสามารถผ่านได้สองด่านติดเลยอะ
อ่าฮะ แม้แม้คนมันดวงดีทำยังไงได้ล่ะ
เฮ้ย
อยากจะรู้จริงๆเลยว่าต่อไปจะเป็นอะไรอ่ะ
เอาแหละเรามารอดูกันดีกว่า
อืมไหนดูสิเฮ้ยไม่เห็นมีชื่อฉันเลยอ่ะ
โอ้ยพวกนี้เขาชนะกันเป็นพันตาเลย เอ็นเจ
อืมอย่างนี้นี่เองโอ้ที่นี่คือที่ไหนนะ
โอ้อะไรกันล่ะเนี่ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าขึ้นที่สูงไว้น่าจะดีที่สุดหรือเปล่านะ
เหมือนจะเป็นโรงงานอะไรสักอย่างโอเค เอ็นเจฉันเจอเธอแล้วฉันกำลังไป
ขึ้นมาแล้วชิกกี
นั่น้ไงนั่นคือจุดที่สูงที่สุดในแมปนี้
อ่ะอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บรอฉันด้วยรอฉันด้วยฉันกำลังไปเออเอ็นเจเธอปีนขึ้นไปยังไงน่ะ
จับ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  เออฉันก็ปีนแบบปกตินะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันติดแต่ฉันไปไม่ได้
พยายามขึ้นตรงมุมไว้ชิกกี้
โอ้ ไหวมันมีที่ให้ขึ้นอยู่ทำไมไม่ขึ้นดีๆเล่าจึ๊บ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 ฉันกำลังขึ้นไป
เฮ้ยจะมีคนกำลังขวางทางอยู่ด้วยอะชิกกี้
เฮ้ยแย่ชะมัดเลยฉันว่าเราไปต่อได้นะจึ๊บจึ๊บจึ๊บขอทางหน่อยครับ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ็นเจการขึ้นสิ
ไม่ดีแล้วขึ้นอย่างนี้เฮ้ย
แบบนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วเราไม่ควรขึ้นที่สูงอ่ะเอ็นเจ
โอ้ยโอ้ย ชิกกี้ซ่อนไว้ซ่อนตัวไว้เฮ้ยเฮ้ยซ่อนพยายามชิดมุมไว้ชิกกี้ชิดมุมเข้าไว้
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันอุกกาบาตตกนี่นะ
เฮ้ยก็ใช่นะส
และการที่อุกกาบาตตกแบบนี้เรามาอยู่ในที่สูงแบบนี้มันจะโชคดีจริงเหรอโอ้ย
ิ เฮ้ยโชโชโชคดีอยู่แล้วล่ะก็เพราะพวกเรานะก็แข็งแกร่งยังไงล่ะ
เฮ้ยเธอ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 ห้อยพระปลุกเสกอะไรมาหรือเปล่าวะ
<laughs> เออฉันฉันห้อยหลวงปู่รอดยังไงเรา
โอ้หลวงปู่รอดแสดงว่าเราต้องรอดไปให้ได้สินะ
เออ แต่นายเนี่ยยืนซะแบบนั้นอาจจะไม่รอดก็ได้นะ
เออฉันยืนชิดๆขอบเหมือนเธอแล้วกันนะ
ชุดไว้เอออย่างนั้นแหละชิกกี้ดมก็ไว้เออไหนดมเสาสิ อ่า รอดแงมๆไว้ดูเจ้าพวกนั้นสิ
ไหนอะ
ดูสิขวามือ
โอ้
โยกไปก็
โอ้ย
เออ
เฮ้ยเอ็นเจฉันยังรอดอยู่เอ็นเจเธอรอดไหม
หลวงปู่รอดไม่ช่วยให้รอด
ไอเอ็นเจ โอ้ยเหลือแค่ฉันคนเดียวอย่างนั้นเหรอเนี่ย
สู้ๆนะชิกกี้ฉันรอดูอยู่ว่าเสาของนายจะล้มเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่น่าขึ้นมาเลย อ่าว่าทำไมพวกนั้นเขาเล่นกันชิลจังเลยอะเอ็นเจ
ก็นั่นนะสิ
เธอเห็นตรงเครนตรงนั้นไหมอะนั่งอยู่บนเครนกันชิลสุดๆเลยอะ
แถมตรงนั้นดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอุกกาบาตลงด้วยแฮะ
โอ้ยแค่มันไม่ตกใส่หัวฉันฉันก็พอใจแล้วแหละ
โอ้ฉันว่านายน่าจะเป็นคนหนึ่งที่รอดนะ
เออเลือดเหลือครึ่งหลอดเลยอะ
ชิดมุมเข้าไว้ชิกกี้
โอเคเฮ้ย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 มันมันตกใกล้ฉันจังเลย
เฮ้ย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  เฮ้ยมันก็แค่แบบว่าใกล้ๆแล้วนะ
ว้ารอดอีกแล้ว
แจ๋วเล ย
โอ้ตอนนี้เราก็รอดสองสองเท่ากันแล้วนะเอ็นเจ
สุดยอดเลยอะชิกกี้
ไหน
ทำไมฉันซวยอย่างนั้นน่ะ
<laughs> ตกใส่หัวเราทั้งคู่แต่ว่าเธอตายคนเดียวน่ะ
เออก็นั่นน่ะสิ
ฉันโชคดีเพราะว่าฉันเกาะทันนะเอ็นเจ
อย่างนี้นี่เองของฉันไม่ทันนะสิ
เอ็นเจดูคนคนนี้สิทำไมเขาขายาวจังเลยอ่ะ
อืมเขาจะเป็นนางแบบก็ได้นะ
นี่คือหุ่นนางแบบสินะ
ใช่แล้ว
เอ้ยตัวสูงจังต่อไป
โอ้ยนั่นมันเหมือนฟาร์มเลยอ่ะ
ด่านต่อไปชื่อว่า Sunny Ranch
คืออะไรเนี่ย
น่าจะเป็นฟาร์มอะไรสักอย่างนะนะ
อย่างนั้นเหรอทำไมทุกคนวิ่งเข้าไปตรงกลางข้างในอย่างนั้นอ่ะ
อ่าถ้ามีหลังคาก็อาจจะปลอดภัยอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะ
อย่างนั้นเหรอ
จะคิดว่ายังไงอ่ะ
ฉันไม่รู้ว่าเราจะเจอกับอะไรนะสิ
อืมขึ้นข้างบนไหมล่ะเอ็นเจ
เอางั้นก็ได้
ไปกันเถอะไปกันเถอะ
เอ้ยเอ้ย
จึ๊บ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 
จึ๊บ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 เฮ้ยทำไมชิกกี้เลือดในเหลือครึ่งนึงอย่างนั้นน่ะ
เออก็เหลือตั้งแต่รอบที่แล้วแหละมันไม่ยอม reset ให้ฉัน
อ่าว่าแต่ยืนตรงนี้จะใช่เหรอ
อืมไม่รู้เหมือนกันสิเรามารอดูดีกว่า Keep distance from the fire เหมือนว่าจะมีไฟไหม้นะ เอ็น เจ
ไฟไหม้
ไหนอะไฟ
ไหนยังไม่เห็นมีเลยอะ
อาจจะเริ่มไหม้จากด้านในก็ได้นะ
เอาเว้ยกระเด็นไปแล้ว
เฮ้ยมีคนตายแล้วอะ
เออแล้วเราอยู่ไกลไหมเนี่ยแบบนี้เรียกว่าไกลหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะไกลนะไม่เห็นจะมีไฟเลยฮะ
ไอ้แท้งที่เรายืนอยู่นี่ไม่ใช่แท้งไฟใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ถ้าเป็นแท้งไฟจริงๆเราก็คงระเบิดตายตรงนี้แหละ เอ็น เจ
เออก็ดันนะสินะ
ไหนอะไม่เห็นมีไฟซะหน่อยเลย
อืมหรือว่ามันเอ้า
แต่มีคนตายเรื่อยๆเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยฉันเห็นแล้วมันอยู่ในฟาร์มมาชิกกี้ดูข้างล่างสิ
เฮ้ยแสดงว่าไฟไหม้ข้างในจริงๆด้วย
ใช่แล้วล่ะถ้าเกิดเราอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยก็รอดแน่ๆเลยอ่ะ
ฮ่าชิวๆแล้วรอบเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนจะลามขึ้นมาข้างบนแล้วนะ
โอ้โหดูคอกฟาร์มตรงนั้นสิ เอ็น เจ เริ่มไหม้ไปทีละนิดทีละนิดแล้ว
เออโอ้ยเจอสไปเดอร์แมนนี่อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยสไปเดอร์แมนมันมีลูกโป่งนะ เอ็น เจ
ทำไมเราถึงไม่มีบ้างอ่ะ
เหมือนว่าเขาจะเติม Robux นะ
โอ้ เป็นทางเลือกที่ด
เฮ้ยใจเย็นนะเธอจะซื้อ
ี
Robux อย่างนั้นเหรอ
<laughs> แม่ไม่ซื้อหรอกเฮ้ยโอ้ย
โอ้ยลอยไปนู่นแล้วอ่ะ โอ้โหโอ้ยโอ้ยคอกคอกฟาร์มพังไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยแล้วอ่ะแต่ว่าดูด่านนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่เลยแฮะ
มันจะไม่ลามมาถึงหอคอยเราใช่โอ้ยโอ้ยโอ้ยพูดยังไม่ทันขาดคำมันกำลังลามขึ้นไปแล้ว เอ็น เจ
ตาฝาดหรือเปล่าชิกกี้
เอ่อฝาดไม่ฝาดตอนนี้มันก็ไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยรอฉันด้วยสิ เอ็น เจ
<laughs>
ไปด้วยไปด้วย
ว้า
โอ้โห
วรอดแล้ว
หายเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
โอ้ยตื่นเต้นเลยฉัน
เมื่อกี้นี้ถ้ายืนอยู่อีกสักพักหนึ่งน่าจะไม่รอดนะ
ก็นั่นน่ะสิ
ไฟลามเร็วมากเลยอะ
เกือบไปแล้วไหม่ล่ะพวกเราแม้มีอะไรที่ยากกว่านี้ไหมเนี่ย
โอ้นี่ไงลูกโป่ง เอ็น เจ
ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงแปดสิบ Robux
โอ้แปดสิบ Robux เลยอย่างนั้นเลย
อืมเธอจะซื้ออย่างนั้นเหรออย่าไปซื้อเลย
อืม อืม ไม่ซื้อหรอกซื้อทำไมกันเล่า
อ๋อ โอเคโอเคโอ้เอาละมาต่อมาต่อ เอ็น เจ ไปกันเถอะเธออยู่
ไปกันเลย
เฮ้ย เอ็น เจ
อะ
ฉันเห็นนะเธอมีลูกโป่งอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยใช้ที่ไหนตาฝาดหรือเปล่า
เฮ้ยแล้วเธอบินข้ามไปเลยอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยชิกกี้เสียงอะไรอ่ะ
อ่าเสียงมันลมอะไรสักอย่างว่าแต่เธอมาเคลียร์เรื่องลูกโป่งก่อนสิไหนบอกไม่ซื้อไงซื้อมาแล้วนี่
<laughs> ฉันไม่ได้ซื้อมาติดมือมา
ติดมาได้ยังไงติดมาพร้อมกับเสียเงินแปดสิบ Robux หรือเปล่าฮะ
เออเปล่าไม่ใช่นะ
ไอ้โกหกชัดๆเลยขี้โกงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมอ่ะอันนี้มันคืออะไรกันแน่เนี่ย
อ่า
เสียงลมแบบนี้อย่าบอกนะว่าเป็นพายุนะ
เออนั่นสินะโอ้น้ำท่วม เอ็น เจ น้ำท่วม
น้ำน้ำท่วม
Seek higher ground เราจะต้องขึ้นที่สูง
เอ้ย เฮ้ย สวยแล้ว สวยแล้วว้ายชิกกี้ฉันตายแงม
เฮ้ย เอ็นเจเขาบอกให้ขึ้นที่สูงไม่ใช่ลงที่ต่ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแงมแงมตายแงมแงมตายโอ้ อ้ายแม่จ๋าหนูยังไม่อยากตายอ่ะ
เอ็นเจรีบขึ้นมาเร็ว
เอ้ยฉันกำลังไปอยู่นะชิกกี้
เฮ้ยเฮ้ยน้ำขึ้นมาแล้วน้ำขึ้นมาแล้วเอ็นเจ
ตายตายแน่
ขึ้นบันไดมาเร็วขึ้นบันไดมาเร็ว
เฮ้ยขึ้นบันไดขึ้นบันไดอึ๊บ
ปัดโถเอ้ยมีลูกโป่งไม่ช่วยอะไรเลยนะเนี่ยเธอเนี่ย
ก็มันขึ้นไปไม่ได้นะสิเราเหมือนเราจะติดกันอยู่แค่ตรงนี้ซะด้วยนะ
สวยแล้วสินี่มันไม่ใช่จุดที่สูงที่สุดด้วยอะ
ใช่สิเราขึ้นไปผิดอ่ะ
เออแต่เธอมีลูกโป่งเธออะ
อ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันจะต้องเสี่ยงรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
เฮ้ยเธอทิ้งฉันไปฝั่งนู้นอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะชิคกี้
ทำไมไม่บอกฉันว่าจะไปอะ
เฮ้ยเฮ้ยก็เราก็ต้องเอาชีวิตรอดสิ
เฮ้ยชั่วร้ายชะมัดเลยอะถ้ามันขึ้นโอ้โหโอ้ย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 สิ่งสิ่งก่อสร้างโคลงเคงโอ้โห
เฮ้ย โอ้รอดเฉยเลยอ่ะ
เกือบตายอะเมื่อกี้นี้ก่อนที่เราจะรอดออกมาน่ะสิ่งก่อสร้างมันโคลงเคงแล้วนะ
อ้า
โอ้ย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 เอ็นเจเอ็นเจ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าโอ้ยแล้วก็อ้า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฉันไม่เข้าใจบอกฉันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
เฮ้ยไม่รู้สิเหมือนว่าใครสักคนจะเดินชนเธอแล้วเธอก็ปลิวเลยนะ
โอ้โหโหดร้ายที่สุดเลยอ่ะ
สิ่งก่อสร้างมันโคลงเคงแล้วนะอาจจะเป็นเจ้าสไปเดอร์แมนเมื่อกี้นี้ก็ได้พลังเยอะ
โอ้เป็นไปได้แฮะ
ชึบมาถึงด่านต่อไปแล้ว
โอ้ที่นี่มันโล่งชะมัดเลยอ่ะ
โอ้ยโล่งอย่างนี้แล้วเราจะไปหลบที่ไหนกันล่ะ
ว่าแต่ที่นี่มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อเหมือนเป็น museum หรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าอะ
อ๋ออย่างนั้นเลย
ตรงนั้นสูงพอเหรอเอ็นเจ
ฉันไม่แน่ใจแต่เหมือนว่าจะต้องขึ้นไปข้างบนสุดเลยอะชิกกี้
งั้นขึ้นไปจุดที่สูงที่สุดก่อนแล้วกันอึ๊บอึ๊บอึ๊บเหมือนว่าทุกคนก็คิดแบบเรานะ
อ๊บ เออดูทรงแล้วนะว่าแต่ตรงนั้นมีช็อปอะไรด้วยอ่ะ
เออ
โอ้ยอะไรอ่ะ ฆ่ากันตายซะแล้วเอ้ย
มีคนชนฉันแล้วฉันกระเด็นตายเลยอ่ะ
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือคนชนกันเองนี่แหละให้ตายเหอะ
ไห อย่าไปเดินชนกับใครนะเอ็นเจบางคนนี่แข็งแรงเกินไป
โอ้แผ่นดินไหวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ้ยเฮ้ยตายแน่ตายโอ้อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเฮ้ยไม่เป็นอะไรหรอกยังไงฉันก็รอดฉันก็รอดอยู่แล้วเฮ้ยเจ๊เก
เฮ้ย้ ฉันเห็นแล้วภัยพิบัติรอบนี้ดูน่ากลัวชะมัดเลยอะแผ่นดินไหวเหรอ
เฮ้ยใช่แล้วล่ะ
สิ่งก่อสร้างทุกอย่างก่อนหน้านี้พังไปหมดเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยมันกำลังจะไปที่ลงทะเลเลยอ่ะ
เฮ้ยเอ็นเจอยู่ตรงกลางไว้
อยู่ตรงกลางอย่างนั้นเลยคนคนจริงนะเขาไม่อยู่ตรงกลางกันหรอกนะ
ฉันมองไม่เห็นเลยว่าเธออยู่ไหนอะเอ็นเจ
ฮ่าฉันน่ะเราก็อยู่ริมๆนะส
อ๋อฉันิเห็นเธอแล้ว <laughs> ตัวกระจิ๋วเดียวเอง
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเอ็นเจระวังระวัง
โอ้ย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 อะไรเนี่ย
เหมือนมันจะเอียงไปเอียงมานะ
ไหลไปแล้วก็ไหลมา โอ้ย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 อย่านะอย่าโอ้ยทำไมของมันเต้นกันหมดอย่างนี้เลยอ่ะ
แผ่นดินไหวยังไงล่ะ
moonwalk เล่นกันแล้วจังหวะเนี่ยอึบอึบ
แต่ดูเหมือนว่าการที่เธอมีลูกโป่งมันจะช่วยให้เธอรอดได้ง่ายขึ้นนะ
ใช่แล้ว
อ๋อกระโดดมันจะไม่โดนแผ่นดินไหวนี่เอง
ยาฮู
ระวังล่วงไปกระโดดไปกระโดดมาล่วงไปเองเหรอเอ็นเจ
ว้าว เออฉันก็คิดว่าเหมือนกันเลยเธอเอ้ยก็แค่แผ่นดินไหวโอ้
เฮ้ยมีคนตายต่อหน้าต่อตาเลย
ตายฉันแล้วโธ่เอ้ย
อ๋อเหมือนจะหยุดแล้วนะ
โอ้ไม่เห็นจะยากเลยอ่ะ
ผ่านแล้วอย่างนั้นเหรอ
อืมไม่แน่ใจเฮ ยา
โอ้โห
แจ๋วเลย
สุดยอดเลย เอ็น เจ
แม่ก็ไม่ขนามือฉันหรอก
โอ้ เอ็น เจ มาดูคนนี้สิหน้าตาแปลกชะมัดเลยอะ
คนไหนอ่ะ
ข้างบนข้างบนขึ้นมาดูเร็ว
ไหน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 
อันนี้เขาคือนักมวยปล้ำหรือเปล่านะ
เฮ้ยโอ้โหนักมวยปั้ม
โอ้ตัวใหญ่ชะมัด
<laughs> โอ้ยโอ้โห
โอ้โหบินได้ด้วย
ประเด็นคือบินสูงมากเลยนะน่ะ
โอ้โหมีกล้ามใหญ่ขนาดนี้ต่อให้โดนพายุพัดก็คงไม่ปลิวหรอกนะ
ก็นั่นน่ะสิ
ไอ้
โอ้คุกอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
อ๋อคุก
รอบนี้ไม่พลาดแน่ชิกกี้ไปแล้ว
เข้าไปข้างในเลย เอ็น เจ ฉันจำได้ว่าข้างในจะเป็นที่ที่สูงที่สุด
อืม
แต่ว่านะภัยธรรมชาติจะเป็นอันเดิมหรือเปล่านะ
ก็นั่นน่ะสินะโอ้ลมลมเสียงลมเสียงลม
อ๋อเสียงลมก็อาจจะน้ำท่วมอีกหรือเปล่า
อืมเป็นไปได้นะ
รีบขึ้นไปข้างบนเร็ว
หรืออาจจะเป็นพายุก็ได้อะ
เอ๋เราจะได้รู้กันในรอบนี้ว่าแต่ละด่านน่ะมีภัยธรรมชาติเหมือนเดิมหรือเปล่า
ใช่แล้ว
ไปกันเลยไปกันเลยเฮ้ย เอ็น เจ ฉันไม่มีลูกโป่งฉันขึ้นไปตรงนั้นไม่ได้
<laughs>
หน่อยเนี่ย
โอ้ มีคนมาพยายามจะเกาะหัวนายกระโดดขึ้นมาด้วยอ่ะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะแย่แล้วสิ Thunderstorm
ว้า ย ว้ายโอ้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 โห เลือกถูกซะด้วยเฮ้ย เฮ้ย
ทำไมฉันต้องโดนฟ้าผ่าคนแรกเลยอะ
นั่นน่ะสิ
กลางหัวเลยแล้วหัวฉันกระเด็นไปไหนก็ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย เอ็น เจ
เอาเป็นว่าลงไปลึกที่สุดน่าจะปลอดภัยที่สุดสินะ
เฮ้ยทั้งที่เธอยืนสูงกว่าฉันทำไมเธอไม่โดนฟ้าผ่า เอ็น เจ
ไม่โดนหรอกนะ
ถ้าเป็นฟ้าผ่าแบบนี้หลบในสิ่งก่อสร้างก็น่าจะปลอดภัยแล้วนะ
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะโอ้ข้างนอกนี่ไม่ดีเลยแฮะเอาล่ะฉันจะซ่อนอยู่ใต้บันไดก็แล้วกันนะ
โอ้โหปลอดภัยในปลอดภัยแฮะ
แบบนี้มันจะเป็นอีกนานไหมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้อีกนานไหมอะชิกกี้
น่าจะจนกว่าพายุจะสงบน่ะนะ
เฮ้ยเฮ้ยหวาดกลัว
โอ้ยพายุภัยพิบัติสุดโหดเลยเอ็นเจ
ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยอ่ะ
นั่นสินะคนส่วนใหญ่น่าจะตายแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวนะเอ็นเจ
ได้เลย
มีคนวิ่งเล่นอยู่ข้างนอกด้วยอ่ะแล้วก็รอดด้วยอ่ะ
โอ้โหเหลือก็ตั้งเยอะเลยนี่นา
เฮ้ยทุกคนดวงดีกันหมดเลยฮะรอบนี้ภัยพิบัติไม่โหดเท่าไหร่
อืม ใช่แล้วไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เลยอ่ะ
เอ้ยเหมือนเธอจะรอดทุกรอบเลยนะเนี่ยเอ็นเจโอ้ยโอ้ยเฮ้ยมันมีคนชุดส้มเตะฉันอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยก็จะ เฮ้ยทำได้ยังไงกันเนี่ย
ไอ้เจ้าตัวสูงนั่นอีกแล้วเอ็นเจฉันไม่ชอบมันเลยอ่ะ
เราต้องทำยังไงถึงจะเตะเจ้านั่นได้บ้างอ่ะ
นั่นสินะฉันจะลองดูอย่า เฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้ากระทืบมันเลยเอ็นเจเออว้า
เฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ยชิกกี้หายไปไหนแล้วอ่ะ
ตัวฉันแตกอะมันกระโดดหม่งหัวฉันน่ะ
เอาชิกกี้โธ่เอ
เฮ้ย้ รอบนี้ฉันอดเล่นเลยอ่ะไม่น่าไปเล่นอย่างนั้นเลยเห็นไหมครับน้องๆการพยายามทำร้ายคนอื่นเนี่ยเวรกรรมจะตามทันเฮ้ยแย่ชะมัด
ย เอาล่ะเท่านี้ฉันว่าฉันก็น่าจะปลอดภัยแล้วละมั้ง
รอบนี้เป็นชิงช้าสวรรค์อย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าการที่อยู่บนชิงช้าสวรรค์แบบนี้มันปลอดภัยแล้วจริงๆนะเลย
อ๋อ ปลอดภัยไม่รู้แต่ว่าน่าน่าสนุกดีนะ <laughs> เฮ้ยเธอกำลังจะขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วเหรอ
เออขนาดนาซีนา ใช่แล้วชิกกี้โอ้ยสูงชะมัดเลยอะโอ้ยโอ้ย
ถ้าเกิดว่าฟ้าผ่าขึ้น
เอ๊ะ
เฮ้ยแผ่นดินไหวซวยแล้วเอ็นเจ
เฮ้ย สวยแล้วขึ้นมาซะสูงเลยอ่า
เป็นตัวเลือกที่แย่ที่สุดเลยล่ะ
อ่า อ่าสวยชะมัดโอ้ยอ้าอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อู้ อ่าสวยชะมัดโอ้ยอ้าอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อู้อ้า
โอ้ my god เอ็นเจ ทุกอย่างมันพังไปหมดเลยโดยเฉพาะชิงช้าสวรรค์เมื่อกี้นี้ไม่เหลือเลยอะ
โอ้ย ไม่เหลือซากเลยอ่ะ
<laughs> แสดงว่าขึ้นที่สูงนี่ไม่ใช่ตัวเลือกที่ถูกเสมอสินะ
ก่อนท่านหน่อยสิ
หายสวยชะมัด
ไอ เอาล่ะต่อไปคงต้องดูทางหนีที่ไล่ซะก่อนแล้วค่อยหนีดีกว่านะ
โอเครอบหน้าเราลองอยู่ข้างล่างบ้างดีไหมอะ
อืมก็ได้นะสิ
อืมอืมจริงจริงอุ้ยดูพี่ชายคนนั้นก็เดินมาอย่างล่ำซำเลยอ่ะอู้นี่ไงพี่ชายตัวใหญ่นะเอ็นเจข้างหลังนะ
โอ้ข้างหลังเลยโอ้โหพี่ก็ตายเหมือนกันเลย
ขนาดพี่ล่ำซำตัวใหญ่ขนาดนั้นยังตายเลย
ไงแล้วพวกเราจะรอดยังไงเรา
ไอ้นั่นสินะเอาแหละรอบต่อไปเราจะต้องรอดให้ได้นะเอ็นเจ
อ้า
Let's go let's go
โอ้โหชิกกี้เห็นหรือเปล่าอ่ะเมื่อกี้รอดแค่สามคนเองอ่ะ
นั่นสินะโหรอบเมื่อกี้นี้โหดจริง
โอ้ย นั่นนะสิโดนหลอกซะใหญ่เลยอ่ะ
ฉันว่าทุกคนน่าจะพยายามขึ้นชิงช้าสวรรค์กันหมดแต่ก็เลยตายกันหมดนะสิ
ก็ใช่นะสิ
อุ้ยพี่เบิ้มโอ้ดูพี่เบิ้มสิเอ็นเจ
โอ้
โอ้ฉันอยากล่ำบึกอย่างนี้มั่งจังเลยอ่ะต้องทำยังไงอ่ะ
โห ต้องเล่นกามนะสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ว่าแต่ที่นี่คือที่ไหนโอ้นั่นนั่นอะไรอ่ะ
โอ้เมฆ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 ฝนยังไงล่ะเอ็นเจ
ฝนอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเรามีข้างในให้หลบไหมเนี่ยแบบเนี้ย
เอ้ยงั้นแปลว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ด้านล่างจะปลอดภัยสินะ
โอ้ยฉันเห็นที่ดีๆแล้วเอ็นเจ
ที่ไหนอ่ะ
นี่ไงหลบในท่อนี่ดีไหมอ่ะ
ก็น่าจะดีอยู่นะชิกกี้
เออฉันว่าฉันหลบกับเธอตรงนี้ดีกว่า ดูเหมือนว่าจะเจอเธอจะรอดอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
<laughs> เอ๊ะ โอ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ลมฝนเหรอหรือคือคือคืออะไร
ไม่ไม่รู้แฮะดูเหมือนมันมันเหมือนจะ เออ
เฮ้ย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 ไม่รู้เหมือนกันแต่มันดูรุนแรงจังเลยอะ
เอ้ยเอ้ยคืออะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยก็นั่นนะสิ
เฮ้ย sandstorm เอ็นเจ
โอ้ my god พายุทะเลทราย
ใช่แล้วเราจะต้องหลบสิ่งของที่กระเด็นมานะ
โอ้โหยจะรอดไหมเนี่ยเข้าแบบในรูดีกว่าชิกกี้มาแล้ว
เออ เออ ไปด้วยไปด้วยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ข้างนอกนั่นดูดูดูแบบว่าไม่ปลอดภัยเลยอ่ะเอ็นเจ
เอ้ยก็นั่นนะสิ
ผมมีของลอยไปลอยมาจริงด้วย
เฮ้ยแล้วพวกเราจะรอดไหมเนี่ย
ตราบใดที่เราหลบอยู่ในนี้อาจจะอาจจะรอดก็ได้นะ
เอออย่างนั้นเหรอฉันก็เชื่อนายอย่างนั้นเลย
เพราะว่าไม่มีของกระเด็นมาโดนเราเลยไงล่ะ
แต่ว่าไอ้ของที่คุมเราอยู่มันจะกระเด็นไหมอ่ะ
เออ ออกไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็ไม่โดนของที่ลอยมากระเด็นนะ
เงอข้างบนปิวไปแล้วอ่ะชิกกี้โอ้โหยโอ้ยโอ้ยข้างๆปิวไปแล้วชิกกี้
เฮ้ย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 ไอ้ไอ้ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยฉันมองไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยฉันเห็นทุกอย่างเลยอ่ะข้างๆไม่เหลือแล้วพวกเราก็คงจะไม่เหลือด้วยเหมือนกันเฮ้ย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 
โอ้โอ้ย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  โอ้ไอ้ที่เราอยู่พังไปแล้วเอ็นเจ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ ยเฮ้ย
วิ่งแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้ my god
หลบหลังเสาชิกกี้หลบหลังเสา
หลบหลังเสาหลบหลังเสาเฮ้ยไม่มีอะไรให้หลบแล้วอะ
มันจะมันจะมาจากทางไหนบ้างเนี่ย
เอาหน้าดมเสาไว้เอ็นเจดมเสาไว้
เออช่วยกันยึดเสาเอาไว้ยังไงพวกเราก็รอ
จับเสาไว้
ด
ว้า โอ้ยฉันยังอยู่ฉันยังอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีของโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บฉันกำลังจะตายแล้วเอ็นเจเอ็นเจเธออยู่ไหนน่ะ
ฉันตายแล้ว
เฮ้ยโอ้ยฉันยังรอดอยู่โอเคหลบหลังเสาหลบหลังเสาไม่มีเสาให้หลบแล้ว
งา
โอ้
ว้าวจิกกี้นายรอดอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ฉันโดนอะไรบินมาตีหน้าก็ไม่รู้กระเด็นเลยอ่ะ สวยชะมัดเลยเนี่ย
<laughs> น่าสงสารเชมัด
หลังๆเริ่มไม่รอดแล้วแฮะ
เฮ้ย
โอ้โหเลือดนายก็ปิ่มเหมือนกันนะจิกกี้
<laughs> ฉันเกือบตายอะเมื่อกี้นี้เสาที่ฉันยืนอยู่อะเหลือแค่แท่งสุดท้ายเท่านั้น
อืม
แต่ก็ยังรอดมาได้นะ
มาแล้
มาแล้วมาแล้ว
ว ว้าว
ว้าวบ้านนี้สวยชะมัดเลยอะ
ที่นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ย
โหถ้ามีบ้านหรูขนาดนี้นะนะฉันว่ายังไงยังไงเราก็รอด
ว่าแต่ต้องรู้ก่อนไหมอ่ะว่ามันคืออะไรอ่ะเราต้องหนีอะไรอ่ะถ้าเป็นแผ่นดินไหวพวกเราอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยไม่ปลอดภัยเลยนะ
งั้นถ้าเป็นแผ่นดินไหวเรารีบหนีออกข้างนอกเลยเข้าใจไหม
อืมเข้าใจแล้ว
ว่าแต่จะขึ้นไปข้างบนยังไงอะ
อ๋อฉันยังอยู่ข้างล่างอยู่เลยอยู่หน้าประตูชิกกี้แผ่นดินไหว
เอา ฮะแผ่นดินไหวเหรอ
ใช่แล้ว
ถามจริงฉันรีบออกจากบ้านก่อน
เฮ้ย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 เอ้ย
ไหนอะไหนไหน
มันสั่นสะเทือนจริงๆอ่ะ
เฮ้ยเธอคิดไปเองหรือเปล่าเอ็นเจ
โอ้ยฝนดาวตกโอ้
ฝนดาวตกต่างหากเล่าโอ้
ยโอ้
my god เราควรจะอยู่ข้างนอกหรือข้างในเนี่ย
ย ไอ้ไอ้โอ้ยไม่รู้เลยแฮะ
ใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้เอ็นเจ
เฮ้ยไม่รู้จะมีเปอร์เซ็นต์รอดไหมเฮ้ยโอ้โหมาแล้วมาแล้ว
โอ้ <laughs> เฮ้ย
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
เอ็นเจหาที่อยู่สักที่หนึ่งสิ
โอ้ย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 ฉันมาอยู่สักที่นึงอะมันพุ่งมาใส่หัวขนาดนี้อ่ะ
ฉันวิ่งตามเธออย่างเดียวแล้วตอนนี้ฉันว่าต้อง
ว้าวจิกกี้
โอ้ my god เดี๋ยวนะทุกคนที่ยืนอยู่ข้างนอกนี่คือยืนสวดมนต์อย่างเดียวแล้วใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่นะโอ้ใจแข็งชะมัดเลยอ่ะเอาละไม่มีอะไรหล่นใส่หัวฉันหรอกฉันคิดว่านะ
ภาวนาว่ามันจะไม่ตกใส่หัว โอเคโอเคงั้นพวกเรามายืนวัดใจกันในตรงนี้แล้วกัน
อืม อืมโอ้ยบาดเสียวเหมือนกันนะชิกกี้ลองเงยหน้ามองขึ้นไปแล้วก็ลุ้นดูนะสิ
โอ้โหจริงด้วยสินะเฮ้ยถ้าเราเป็นคนดีอะยังไงอุกกาบาตก็ไม่ตกใส่หัวแล้วหรอกเอ็นเจ
เออ คนดีผีคุ้มอยู่แล้
ใช่แล้วคนดีผีคุ้มโอ้ my god โห
วโอ้ยโอ้โห โอ้ย
ทำได้แค่เฉียวไปเฉียวมาเท่านั้นแหละ
มันเฉียวหรือเปล่านะ
ละละ <laughs> เราต้องเชื่อมั่นเราต้องเชื่อมั่นเอ็นเจ
สั่นนายนี่โดนเตะทีเดียวก็กระเด็นแล้วเนี่ยจิกกี้
เอ้ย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 สั่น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 สู้สั่นสู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยสั่นสู้
มันไม่น่าจะลงหัวเราขนาดนั้นหรอกเอ็นเจพื้นที่มีตั้งเยอะตั้งแยะ
ใช่ไหมล่ะพื้นที่ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
เออ
ไม่โดนหรอกนะ
ไม่โดนหรอกวายวาย
เห็นหรือเปล่านี่ลูกโป่งแห่งชัยชนะนะ
อ๋อจริงด้วยลูกโป่งนำ
แต่ว่าไอ้ลูกนี้มันเหมือนมันเหมือนอยู่นะจิกกี้
ไม่เหมือนหรอกโอ้ยยืนนิ่งๆสิเอ็นเจนี่ไงเล่าฉันบอกแล้วถ้าเรายืนอยู่นิ่งๆเราก็จะรอด
โอ้ยใจฉันไม่นิ่งเท่านายนะสิ
เอาละเอาละวันนี้เราก็เอาชีวิตรอดมาได้เยอะพอสมควรแล้ว
ใช่แล้ว
เอาเลยครับน้องๆอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะ
ใช่แล้ว
ถ้าน้องๆอยากให้เราเอาชีวิตรอดจากภัยธรรมชาติอีกก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะว่าเอาอีก
เอาอีก
และในวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิมสี่โมงเย็นนะครับน้องๆเอาแหละไว้เจอกันบ๊ายบาย
อืม ใช่แล้ว บ๊ายบา ย